สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft ไม่มีอาวุธเวทมนต์ธาตุดินน้ำลมไฟมาสู้กับบอสกันนะคะ เอาละค่ะ จะมีอาวุธแล้วก็สัตว์เลี้ยงอะไรกันบ้าง ถ้างั้นไปลองใช้กันเลยจ้า ก็วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว mod ที่เกี่ยวกับพวกอาวุธค่ะ แต่ว่าจะเป็นอาวุธในสไตล์ของพวกเวทมนต์นะ
ที่สำคัญนะอาวุธนี่ไม่ธรรมดาเลยนะจะบอกให้
เราคัดมาเป็นบางอาวุธแล้วนะคะ ก็จะมีธาตุดินน้ำลมไฟเนาะ อันแรกค่ะ เราสามารถ summon earth ได้นะคะ แต่ summon earth อันนี้มันจะเป็น summon สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะเป็น dire wolf ค่ะ
หาอุ้ยหมาป่า
dire wolf ยักษ์นะ เราสามารถแบบ summon แล้วก็ขี่น้องได้เลยค่ะ น้องก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงยานพาหนะของเรานะคะ
อุ้ยอย่างเท่อะอุ้ยบอกเลยยาฮ
นอกูจากน้องหมาป่าเนี่ยจะให้เราขี่แล้วนะคะ น้องยังมีความว่องไวด้วยค่ะ เป็นแบบพวก speed อะนะ
โอ้เครื่องแรงเครื่องแรงมาเลยมาเลยเฮ้ยน้องไม่ได้มีดีที่เอาไว้ขี่อย่างเดียวนะอ้าวรู้เปล่า
น้องช่วยเราสู้ศัตรูได้
น้องกัดอ้อมได้
<laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องไม่กัด player
นี่แหละโจรไปนี่แหละโอ้ยกัดแล้วกัดแล้วอุ้ยลุมด้วยอย่างนี้เขาเรียกหมาหมูหมาหมู
น้องช่วยสู้แทนเราได้ หมาหมูไม่ใช่เราหมาคู่
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงพี่เคนนั่นไง
รู้สึกว่าจะมีแค่สีเดียวเนาะ แต่ว่าน้องก็ดุนะเนี่ยดูดิกัดไม่แพ้หมาป่าเลยอะ
ยังกับไซบีเรียนฮัสกี้แน่
กัดไม่แพ้หมาป่าเลยนะ นี่ไม่ต้องจับด้วยแค่ summon แล้วก็แบบว่าน้องเป็นของเราเลยอะแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น water summoning ค่ะ อันนี้จะเป็นใบคัมภีร์นะคะ ที่เรียกยานพาหนะที่เป็นม้าน้ำให้เราได้นะคะ
หามีเวลาไม่ขี่ด้วยเหรอ
เราสามารถขี่น้องได้เลย น้องก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ แต่ว่าจะเป็นสัตว์ธาตุน้ำนะคะ
มันอยู่แต่ในน้ำนะลงน้ำแล้ว
น้องอยู่บนบกไม่ได้ไม่งั้นน้องจะตายนะ
โอ้โอ้โอ้ แย่แล้วแย่แล้วอุ้ยเกือบไป
เราขี่น้องแทนเรือได้ค่ะ น้องก็จะว่ายน้ำเก่งนะคะ แล้วก็น้องก็ดำน้ำได้ด้วย
อุ้ยว่าฉิวๆเลยดูสิ
น้องช่วยเราสู้กับซอมบี้น้ำได้ด้วยนะ เขาบอกว่ามันเจ๋งมากเลยแหละ เจ้าตัวเนี้ยน่ารักด้วยอีกต่างหาก
ยาฮู
นี่น้องสู้แล้ว โอ้ น้องกัดแล้ว ช่วยเราสู้ใหญ่เลย มันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าอาจจะกัดไม่แรงสักเท่าไหร่นะคะ
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่นี่นี่ดูดิลุมใหญ่เลย
นี่ก็เหมาะจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่พกพาไปในแบบว่าพวกล่องน้ำเดินทางทางน้ำได้เนาะ
นี่แน่นี่แน่
เดี๋ยวน้องเลือดไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงธาตุไฟค่ะ
ว้ายังโหด
มันก็จะเป็นม้า demon นะคะ ก็จะเป็นม้า monster เนาะ
ยังกับหมาโครงกระดูกแน่
ซึ่งเราขี่ได้นะคะ แต่ว่าน้องไม่เชื่องนะคะ ยังไม่เชื่องเนาะ
อาจีพี่เคนก็ว่ามันวิ่งมั่วไปหมดเลยอ่ะโอ้
<laughs> แต่น้องวิ่งไวนะ
ย
เห็นเปล่า
หมุนต้นหมุนต้นเลยอ่ะพี่เคนยังขึ้นเขาไม่ได้เลยเนี่ย
มันเป็นม้าปีศาจมันยังไม่เชื่อง เอ้ยแต่ว่ามันก็น่ารัก <laughs> แต่เขาชอบหมาป่า dire wolf มากกว่านะกับหมาน้ำอ่ะเขาว่ามันหายากอยู่นะสองสายพันธุ์เนี้ย แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Air Summoning ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะคะ แต่ว่าในยามค่ำคืนเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์กับเจ้านกฮูกนี้ได้ค่ะ เจ้านกฮูกเนี่ยมันก็จะพกตะเกียงไปตลอดนะคะ
อุ้ยสว่างแล้วดูสิบินตามมาด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ น้องก็แบบว่าคอยบินให้แสงสว่างแล้วไง
สุดยอด
แต่ไฟมันก็จะมาแบบติดๆดับๆนะ
อาจีแบตจะหมดอ้าวเฮ้ย <laughs> ตะเกียงดับแล้ว
แบตหมดไปแล้ว
มาแป๊บเดียวเอง
น้องอยู่ไม่นานน้องอยู่แป๊บๆ
อย่างนี้ทอดดีกว่าไหมเนี่ย
เอามาแบบน่ารักน่ารักไงแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นคาถาเวทนะคะจะเป็นธาตุน้ำก่อนเนาะคาถาเวทอันแรกค่ะที่เป็นธาตุน้ำนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีความสามารถในการ stun พวก monster ได้นะคะ ก็จะทำให้พวก monster เนี่ยหยุด stun นะคะแล้วก็แข็งทื่อนะคะ เหมือนกับแบบโดนน้ำแข็งอะไรประมาณนั้นนะเนาะ
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเลยมามามาเราเจอนี่เลยมัมมี่ไปเลย
กับเจ้ามัมมี่แล้วกันนะตัวนี้มันก็โหดเหมือนกันนะ
มาเลยเจ้ามัมมี่เจอแช่แข็งหน่อย
เฮ้ย มันไม่โดนพี่เคนต้องเอาให้โดน
นี่แน่ Frozen เอลซ่า
เฮ้ยแข็งแล้วแข็งแล้วโดนแช่แข็งแล้ว
กำลังร้อนเลย
จังหวะนี้แหละตีฟรี
สุดยอดอ้าวเสียงอะไรเพ้งๆ
เอาดาบมาฟันเลย
<laughs> นี่แหละนี่แน่
ก็แตก อาทาแตกมา
คาถาเขาไว้ไล่นะเขาไม่ได้ไปทุบนะ
เฮ้ย จังหวะนี้พี่เคนมันโดนแช่แข็งแป๊บเดียวต้องรีบฟันเนาะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคาถาน้ำอันที่สองค่ะ
คล้ายๆกันเลยนะแต่คนละเวทนะ
อันนี้นะคะจะเป็นการรีเลือดค่ะ ก็จะช่วยเรารีเลือดหรือว่าฮิวเลือดนะคะ ให้กับ player หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าตัวเราได้นะคะ
เป็นสายซับนี่เอง
นี่เราต้องมาลองใช่เป็นใส่ซับลองพี่
มาต้องลองเลยต้องลองหน่อยนี่เลยเจ้าโจร
เอาโจรมาเลยใช่เปล่า
น้องหมาลุยแล้ว
เอาน้องหมาลุมเลยอ่ะ
อุ้ยอย่างนี้น้องหมาเดินรถใช่ไหมก็ต้องฮิวซะหน่อยฟรุ้งฟริ้ง
นี่เราสามารถฮิวได้ฮิวหมูฮิวหมูเฮ้ยดูดิโอ้ยอเนกประสงค์จังเลยเนี่ย
สุดยอด
โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคาถาน้ำอันที่3นะคะ ซึ่งเจ้าคาถาน้ำอันที่3เนี่ยมันจะเสกฝนกรดได้ค่ะ เนี่ยเราต้องเล็งนะคะ แล้วก็คลิกขวาเลย
อาจีโอ้ยเป็นก้อนเมฆเลยอะ
มันก็จะมี ก้อนเมฆนะคะ แล้วก็จะมีฝนกรดน่ะลอยล่องไปมาเนาะ
ทำไมเหลี่ยมเงี้ยลองโจรดี
นี่โจรก็จะติดพิษแต่ว่ามันไม่ตายนะ เราต้องฟันอีกทีนึง
สะอึกหน่อยสะอึกหน่อย
เฮ้ยแค่นี้ก็ติดพิษแล้ว
ดูดิขวัญขึ้นเลยอะ
เจอฝนกรดเข้าไปอ่ะโหเขียวอือเลย
หัวเมงเลย <laughs> ผมละลายหมดเลยนะ
PM 2.5 ป่ะเนี่ย โอ้ยมลพิษชัดๆเลยเนี่ยเอ้ยไม่ตายเอ้ยแต่ว่ามันติดพิษอยู่นะ จัดเลยพี่เคนจัดเลย
วันนี้ควันดำๆอยู่เนี่ย
ตีทีเดียวตายเลยเห็นเปล่าติดพิษไปแล้ว
สุดยอดอาจีกันไม่หายไปเลย จะตกเสียงของพี่เคนแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นคาถาธาตุน้ำเนาะ ซึ่งแบบว่าถ้าโดน player ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ ต่อไปนะคะจะเป็นคาถาธาตุไฟค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นคาถาธาตุไฟที่แบบว่ามี skill เสกไฟลูกอุกกาบาตได้นะคะ ให้ตกลงมานะ น่าจะเป็น1ลูกนะคะ แต่ว่า damage มันก็แรงใช้เล่นนะเนี่ยดูดิโอ้
ว้าหลุมมาเริ่มเลย
แค่ลูกเดียวอะเนี่ยเสกบอสมาเลยเปล่าสู้กับบอสเปล่า
สุดยอดบอสเลยนะนี่เลยจะบอสไป
นี่ เจ้าบอสแห่งพายุ
โอ้ยดูดิมันกำลังยิงใส่ฟ้าแล้วอ่ะยังโหดอ่ะโอ้
โอ้ เออมันเสกฟ้าผ่าได้
แย่แล้ว อู้เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาอุกกาบาตไปกินเออพี่เคนมันจะเสกพายุแล้ว
อย่างนี้ต้องโดนหน่อยแล้วเฮ้ย
ยิงเลยยิงเลย เฮ้ยโดนมาเอาไม่โดน
ไม่โดนโดนเลย
โอ้ยเฉียดไปเฮ้ย
<laughs> ยิงวืดอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเราต้องยิงลูกอุกกาบาตแล้วฟิว
โอ้โหเต็มหัวเลยเรียบร้อย
เอ้ยถ้าโดนจังๆอ่ะมันตายอยู่นะ
อุ้ยแรงระดับทีเดียวตายเลยเหรอ
ใช่แล้วฆ่าบอสได้แต่ว่ามันต้องโดนจังๆอ่ะ
สุดยอด
ต่อไปนะคะก็จะเป็นคาถาไฟอันที่สองนะคะ อันที่สองเนี่ยไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้มันต้องลองยิงดูนะอะไรพี่เคนควันอะไรเมื่อกี้
นั่นนี่นึกว่าจะมีอะไรตุ้มตามนะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาลองยิงดูนะ
โอ้เหงาจุงเบย
เหงาเลยใช่ปะ
ไหนลองดูดิเจะแมงมุมไปแมงมุมสายพันธุ์ใหม่
แมงมุมไฟ แมงมุมไฟแมงมุมยักษ์ไฟ
อุ้ยก้นแดงแจ๋เลย
เขาจะลองยิงดูนะเฮ้ยไม่เห็นวิ่งตามเลยอ่ะเฮ้ยมันตีเรานะทำไมไม่ตีเราอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาตีเราแล้ว
ระวังนะอ้อม
เออมาแล้วมาแล้ว
เห็นอย่างนั้นนะมันตีแหลกนะ
นะมุมไฟนะเนี่ย
มามันเจอยิงหน่อยแก้มือแก้มือ
ยิงเลยฟิวอ๋อไม่โดน
นี่แน่โอ้โห
อ๋อ มันเป็นคล้ายๆกับเลเซอร์ไฟปะ
โอ้ยระเบิดตัวเองตัวแตกเลยอะ
เฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ damage จะใช้ได้กันเนี่ยต่อไปนะคะก็จะเป็นคาถาไฟอันที่3ค่ะอันนี้จะยิงไฟได้เปล่าอ่ะลองดูปะ
ไหนลองดูดิเป็นคาถาไฟก็ต้องยิงไฟโอ้โห
อ๋อยิงไฟได้
โอ้ยอย่างแล้วอะเมื่อกี้
โอ้จิ้วจิ้วเลยเฮ้ยสู้กับตัวอะไรดีอ่ะ
ยิงเป็น Star Wars นะ
แต่ยิงนัดเดียวจอดเลยนะ
ไหนลองดูดิต้องเจอเจ้านี่หน่อย
เฮ้ยอย่าเอาตัวโหดมากนะ
นี่ต้องระดับบอสมาเอง
อ๋อ monster ใช่เปล่า
โอ้โหนี่ตัวอะไร
ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้อ่ะ
หน้าตาน่ากลัวจุงเบย
ลองยิงดิเอ้ย
เนี่ยบอสหนองน้ำหรือเปล่าโอ้โหตุ้มเดียวรู้เรื่อง
โอ้ฟิว เฮ้ยทีเดียวตายเลยพี่เคน
สุดยอด
โอ้เป็นระเบิดไฟที่ใช้ได้เนี่ยดูดิมันก็แรงใช้เล่นนะเนี่ย
คาถามันจะแรงเกินไปปะเนี่ย
ใช่บอสตายทีเดียวเลยนะแสดงว่าบอสเลือดอาจจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ก็ได้เนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นคาถาธาตุลมค่ะอันแรกนะคะคาถาธาตุลมเนี่ยนี่มันน่าจะเสกลมพายุได้นะดูหน้าตาของมันกันดี <laughs> มันดูสั้นๆนะเนี่ยลองดูกันดีกว่านี่เราลองเสกดูดิ
โอ้มันคือเวทลมนี่นะโอ้โหเป็นพายุหมุนเลยอะ
อ๋อเป็นเวทลมพายุ อันแรกก็จะแบบว่าสามารถเสกลมพายุได้นะ
สวยจุงเบยไอเดียมัมมี่ไปลองสี
พายุหมุน มีลองดิฟิ
อ้าวไม่โดนน่ะ
ว ไอ้โดนมันต้องโดนดิเอาเข้าไป
อ้าวลอยแล้วโอ้โห
ลอยไปแล้ว
ขึ้นฟ้าเลยทีเดียว
แล้วตกลงมาก็จะโดน damage กระแทกพื้นนะ
แล้วก็ขึ้นไปใหม่อีกรอบด้วย
โอ้เจอสองเด้งเหรอเนี่ย
โอ้โหสาแก่ใจเลย
ครั้งที่สองนี่ไม่น่ารอดนะเนี่ยเฮ้อ
น่าดินั่นไงหงายเงือบ
เขาเรียกว่ามงโลก แล้วก็อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคาถาธาตุลมอันที่สองนะคะอันนี้น่าจะเสกลมได้เหมือนเดิมปะแต่จะเป็นลมแบบไหนนะดีลองเสกดูปะลองดูกันลองดูกัน
เดี๋ยวต้องลองดูดิจะเป็นลมยังไง
ดี
เอานะโอ้โห
ไฟฟ้าผ่า
เป็นฟ้าผ่าแล้วมันเกี่ยวกับลมตรงไหนเนี่ย
ใช่เสกฟ้าผ่าไงเอ้าลมพายุไง
มาเจอนี่เลยมัมมี่สายเดิม
ต้องเล็งให้โดนนะฟิวโดนแล้วโดนเปล่าโดนเปล่า
นั่นไงโดน นี่โดนคนละทีโดนคนละที
เฮ้ยแต่ไม่ตายตัวมันติดไฟต้องซ้ำต้องซ้ำนี่นะ
อ่ะเดี๋ยว ไปซะแล้วน่าสงสารจังเลย
ไม่งั้นต้องยิงหลายทีกว่าจะตายนะพี่เคน <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นคาถาลมอันที่3นะคะอันนี้น่าจะเสกพวกแบบ damage ลมได้นะคะแต่ว่าก็เป็นแบบว่าคล้ายๆกับเลเซอร์ลมอะไรประมาณนี้ป่ะ
ไหนลองดูดี ก่อนหน้านี้สองอันมันเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะนี่ทำอะไรได้อ่ะเฮ้ยมาแล้วโอ้โห
อ๋อ เฮ้ยเป็นควันพายุ
ยิงเป็นระเบิดเลยเหรอ
ใช่คล้ายๆกับระเบิดลมป่ะ
บอสเลยนะนี่เลยจะบอสไป
ไอ้ เฮ้ยเสกผีเลยเหรอ
โอ้โหช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโอ้โหบอสตีก้นครับโอ้โห
อ๋อ อุ้ยไม่ตายอีกทีนึงโห
โอ้ ยสองทีบอสหงายเงือบ
สองทีบอสตายเนี่ยโหสุดยอดพี่เคน
ยังแรงอะบอกเลย
ใช่มันก็แรงกันนะเนี่ยต่อไปนะคะจะเป็นคาถาดินค่ะซึ่งคาถาดินเนี่ยก็มีอยู่3คาถาด้วยกันนะคะมาดูอันแรกกันเลยดีกว่าค่ะคาถาดินอันแรกแล้วนะคะ
นี่ก็กิ่งไม้แน่
มันน่าจะเสกบล็อกดินได้นะเนี่ยดูดิเอ้ยดูหน้าตามันดิเหมือนกิ่งไม้จริงๆเนี่ย
ไหนลองดูสิ
เราจะลองเลยนะ
อะไรจะเป็นยังไง
เสกโจรเลยปะ
ฮึบไงเอ้ยมีกำแพงขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไง เราเสกกำแพงดินได้ชั่วคราว
ว้าวสุดยอด
จะเสกแบบขังหรือว่าป้องกันตัวเราก็ได้นะเนี่ยเสกเป็นกำแพงดินน่ะกันตัวเราไว้ก็ได้
ให้เป็น arena คอลอสเซียมไง
ไอ้เสกไม่ให้พวก monster เข้ามาถึงตัวเราก็ยังได้นะ
หรือไม่ให้ออกไปก็ได้นะ
จะเสกขังไว้ก็ได้
มาเลยต้องเจอหน่อยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆเลยนี่ไงมัมมี่ไป
เอามัมมี่มาเลยเหรอ
ไหวเปล่า
เฮ้ยมันตีแรงอะ
เฮ้ยข้างในเป็นไงอ่ะ
ขังมันไว้เนี่ยไม่ให้มันไปเนี่ย
มองไม่เห็นเข้าไม่ได้เดี๋ยวก่อน
จริงๆต้องขังไม่ให้มันเข้ามานะ <laughs> อันนี้ใครขังไม่ให้ออกใช่ปะ
ตายคู่อย่างนี้นะ
ให้ตายอยู่ในนี้ แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นกระทาดินอันที่สองเนาะอันนี้น่าจะเสกอะไรได้พี่เคน
เฮ้ยมันต้องเกี่ยวกับดินนะสิ
เฮ้ยดินน่ะรู้แล้วเสกอะไรได้กันแน่อ๋อแผ่นดินไห้ว
เฮ้ยต้องลองโอ แผ่นดินไหวโอ้ earthquake earthquake โอ้โหมีระเบิดด้วย
earthquake earthquake อ๋อมันทำให้เกิดแผ่นดินไหว้
โอ สุดยอด
เราก็มีระเบิดพื้นด้วยนะเอ้ยอย่างนี้ต้องเสกอะไรดีอะโจรดีเปล่า
นี่โจรนะเอาไปโจรเยอะๆเลย
เอาโจรหลายๆตัวหน่อยก็ได้นะ
มาเจอโจรเป็นหมู่คณะหน่อย
damage ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะเนี่ยเพราะว่าไม่โดนจังๆนะ
นี่ไงมาแล้วโอ้โหกระจาย
มาแล้วแผ่นดินไหวอู้หู ถ้าแบบว่ามา random โดนดินระเบิดแล้วก็พวกโจรก็ไม่รอดนะโอ้ตายไปสอง
โอ้โหนั่นไงตัวแตกเลย
ตายไปสองศพสามศพแล้ว
โอ้ยหลับสบายโอ้แต่ว่าเราก็จะโดนไปด้วยเนี่ย
แล้วก็โดน damage ไปด้วยนะ
โอ้โหช่วยหน่อยครับ
เอ้ยต้องหลบต้องหลบ
โอ้ยระเบิดหน้าระเบิดหลังเลย
แผ่นดินมันก็ไหวนานอยู่พอสมควรนะเนี่ยต่อไปนะคะจะเป็นกระทาดินอันที่3ค่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับบล็อกดินนะคะสกัดขาไว้เนาะแบบ stun นะคะ
ว้า
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ระเบิดอย่างนี้เลย
มันเป็นแบบว่าระเบิดหลุมเหรออ๋ออันนี้ไงพี่เคนระเบิดหลุมพรางแน่เลย
เป็นวงกว้างเลยเนี่ยเอาบอสมาแก้มือแก้มือ
ฮะเอาผีมาเลยเหรอบึ้ม
โอ้โหตุ้มตามเลย
ไม่ตายไม่ตายต้องซ้ำไม่โดนจังๆเอาให้โดนจังๆ
ไม่ตายอ่ะต้องซ้ำนี่ต้องซ้ำ เฮ้ยจะบอสจะขึ้นมาเด
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาโดนจังๆก่อน
มาละนี่นะซ้ำซ้ำไม่
ไปมา
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย3ทีตายเลยก็โอเคอยู่นะ
สุดยอด
ต่อไปค่ะอันนะคะอันที่เราเลือกมานี่ก็คือเป็นอาวุธลูกตุ้มนะคะอันนี้ก็คือแบบว่าสามารถบล็อกขาได้ไงแบบเสกบล็อกตีนไว้สำหรับ
ไม่ทำอะไรแล้วตุ้มอ่ะ จริงนี่
stun ขาได้นะเนี่ยรับรองแล้วถ้าใครโดนจะขยับตัวไม่ได้ชั่วคราวนะ
ไหนรอโจรไปดี
เหมือนแบบว่าเท้าติดบล็อกดินอะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะโดนขังอยู่ในบล็อกดินแล้วก็ฟันฟรีได้เลยนะแต่ว่ามันอยู่ได้แป๊บเดียวอยู่ได้ไม่นานนะ
อ๋อขังเลย โอ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ
เนี่ย <laughs> อันนี้แกล้งเพื่อนได้นะเนี่ยพี่เคลองเสกใส่เขาดิ
ฮะเก่งเพื่อนเหรอเฮ้ยมาเจอเลยเจอเลย
ใช่มันขังเพื่อนได้ <laughs> นี่เร็ว
นี่แน่นี่แน่
เอ้ยติดอยู่ครึ่งตัวต้องกระโดดหนีต้องใช้วิธีกระโดดหนีจะหลุดออกมาได้นะ
ลาไก่ โอ้ไม่น่าออกมาได้เลย
<laughs> พี่เคนโดนเขาหลอกแล้วโดนเขาต้มเปื่อยแล้ว <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นไม้กวาดของแม่มดนะคะนี่อันนี้ก็แบบว่าเหาะได้นะคะบินได้เนาะนี่แล้วก็จะวางก่อนเนาะแล้วก็คลิกขวาค่ะขึ้นนั่งได้เลย
ที่ มีที่นั่งด้วยดูสิ น่ารักเชียว
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าต้องใช้เมาส์บังคับขึ้นลงนะคะ นี่แล้วก็กดเดินหน้าถอยหลังโอ้ซ้ายขวาไปได้หมดเลย
โอ้ยดูสิ เจอน้ำแผนนะอยากจะกัดพี่เคนใหญ่เลยอ่ะตามไม่ทันแล้วดิแล้วนี่ก็ตามมาดิ
เฮ้ยเป็นไอเทมเวทมนต์
ว้าวสุดยอด
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิว mod อาวุธเวทมนต์ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบสัตว์เลี้ยงแล้วก็เวทมนต์น่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย